สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่เดย์ครั้งนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดทักษะภาษาป.6 นะคะ ในหน้าที่ 34 นั่นเองก็จะเป็นข้อที่ 3 นั่นเองนะคะ ตรงนี้เขาบอกว่าให้เราอ่านคำที่กำหนดให้ แล้วก็นำมาแต่งเรื่องนะคะ อ่านคำที่กำหนดให้แล้วนำมาแต่งเรื่องพร้อมกับตั้งชื่อเรื่อง การที่จะแต่งเรื่องก็ต้องไปดูคำก่อนถูกไหมว่าเขาให้คำอะไรมาบ้าง เราจะได้รู้ว่าเราควรแต่งเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะคำที่เขาให้มานะก็จะมีคำว่ากล้วยนะคะ กาบกล้วย ใบ หยวกกล้วย ผล เมล็ด ปลีกล้วย หน่อ ลำต้นแล้วก็อาหารก็คือเกี่ยวกับเรื่องของกล้วยนั่นเองนะคะ ทีนี้พอได้คำมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำมาแต่งเรื่องนะคะ ค่อยไปตั้งชื่อเรื่องทีหลังเนาะ เราก็อาจจะแต่งเรื่องนะคะสำหรับพี่เนี่ยพี่ก็จะแต่งได้ออกมาประมาณนี้เนาะ ก็คือบอกว่าไงคะ บอกว่ากล้วยนะคะ กล้วยเปลี่ยนสีเพื่อให้มองเห็นชัดเจนยิ่งขึ้นเล็กน้อยนะคะ กล้วยใช่ไหมคะ เป็นพืชที่สามารถนำทุกส่วนมาใช้ประโยชน์ได้ ตั้งแต่อะไรคะ ตั้งแต่ผลไปจนถึงลำต้น ลักษณะโดยทั่วไปนะคะ ลำต้นเนี่ยจะถูกห่อหุ้มมีสระอูด้วยนะคะ ด้วยกาบกล้วยนะคะ ถูกห่อหุ้มด้วยกาบกล้วย เพื่อให้มีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดนะคะ เพราะกล้วยเป็นพืชที่ต้องใช้น้ำนะคะ ในการหล่อเลี้ยงมากนั่นเองนะ โอเค ต่อไปก็อาจจะบอกว่าในผลกล้วยบางชนิดนะคะ อาจมีเมล็ดเพื่อใช้ในการขยายพันธุ์นะคะ แต่ส่วนใหญ่เป็นไงคะ กล้วยขยายพันธุ์ด้วยการ แตกหน่อแยกหน่อออกมาใช่ไหม จะใช้หน่อมากกว่านั่นเองนะคะ กล้วยเป็นพืชมหัศจรรย์ค่ะ ที่สามารถนำมาปรุงเป็นอะไรคะ เป็นอาหารได้อย่างหลากหลาย ทั้งปลีกล้วย จนถึงส่วนในสุดของต้นนะคะ ในสุดของลำต้นนั่นแหละนะคะ หรือที่เรียกว่าหยวกกล้วยเขาจะมีลักษณะขาวๆสีขาวๆนะคะ รวมไปถึงใบกล้วยหรือว่าใบตองอีกด้วยนะคะ ใบตองคือไม่ได้นำมาปรุงอาหารเนาะ แต่ว่านำมาใช้ในการห่ออาหารนะคะ อาหารคาวอาหารหวานก็ทำได้นะคะ ห่อหมกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเคนะคะ ทีนี้ได้แล้วแต่งเรื่องเรียบร้อย เราก็อาจจะมาเขียนชื่อเรื่องเรื่องนะคะ ตั้งชื่อเรื่องว่าเรื่องของกล้วยแบบนี้ได้ไหม ได้เช่นเดียวกันนะคะ ชื่อเรื่องว่าเรื่องของกล้วยแบบนี้เรียบร้อย ต่อไปนะคะ ไปดูอีกข้อนึงนะคะ ในหน้าที่ 35 ต่อมาเป็นฝึกการใช้ภาษาของเรานั่นเอง เป็นข้อเดียวค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ ให้เติมคำลักษณะนามให้ถูกต้อง ลักษณะนามก็คือคำนามที่ใช้บอกลักษณะของสิ่งต่างๆ มักจะอยู่ข้างหลังคำที่บอกจำนวนของสิ่งสิ่งนั้น อย่างเช่น อย่างเช่น สมุด สมุดใช่ไหมคะ สมุดกี่เล่มดี สมุด2แล้วก็เล่ม สมุดเนี่ยจะเป็นคำสามัญนามหรือนามทั่วๆไป ส่วน2คือบอกจำนวน และลักษณะนามก็คือคำว่าเล่มนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าลักษณะนาม ทีนี้เราไปดูกัน ถ้าเป็นเทวดา ลักษณะนามของเทวดาต้องใช้คำว่าอะไร ใครรู้บ้าง ลักษณะนามของเทวดาใช่ไหมคะ ใช้ได้2อันด้วยกันนะ ก็คือคำว่าตนนะคะสีส้มมองไม่เห็น อาจจะเป็นสีแดงก็ได้โอเค สีแดงมองเห็นนะคะ ตนหรือคำว่าองค์ใช่ไหม ปกติเราอาจจะได้ยินคำว่าองค์เป็นส่วนใหญ่นะคะ ต่อไปถ้าเป็นยักษ์ ยักษ์จะเรียกว่าอะไรตัวไหม ไม่ใช่ เรียกเป็นตนเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเทวดาเพื่อไม่ให้เป็นการสับสนกับยักษ์เขาก็จะเรียกว่าองค์ แต่เรียกว่าตนก็ได้นะคะ ส่วนยักษ์เนี่ยจะเป็นตนอย่างเดียว ต่อไปทางด่วน ไม่ว่าจะเป็นทางด่วนก็คือเป็นอะไรคะ เป็นถนนถูกไหม ถนนเอ่ย ทางด่วนเอ่ยเนี่ยนะคะ เส้นทางต่างๆนะคะ ลักษณะนามของเขาคือสายนะคะ เส้นทางสายนี้ เส้นทางสายนั้นนะคะ โอเค ประมาณนี้ ต่อไปหม้อค่ะ หม้อ หม้อเรียกเป็นอะไร ไม่ใช่ลูก ไม่ใช่กลม ไม่ใช่ก้อน ไม่ใช่ตัวนะคะ เรียกเป็นใบนั่นเองนะคะ เรียกเป็นใบ ต่อไป ถ้าเป็นมะพร้าว มะพร้าวลูกหนึ่งลูก หนึ่งลูกถูกไหมแต่ถ้ามะพร้าวหลายลูกก็คืออยู่เป็นช่อรวมๆกันนะคะ ต้องเรียกว่าอะไร ต้องเรียกว่าทลายนั่นเอง ทลายนะคะ ทลายที่มีสระอะ ถ้าเป็นทลายแบบไม่มีสระอะแบบเนี้ยหมายถึงการพังทลาย แต่ทลายที่เป็นลักษณะนามของมะพร้าวหลายลูกจะมีสระอะนะคะ ต่อไปพระสงฆ์กับพระพุทธรูป อันนี้ให้จำทุกคนต้องจำไว้เลยนะคะ ว่าพระสงฆ์ใช้เป็นรูปนะคะ ส่วนพระพุทธรูปใช้เป็นองค์นั่นเองนะคะ จะไม่ใช้รูปซ้ำซ้อนนะ ถ้าเป็นพระพุทธรูปจะไม่เรียกเป็นรูปซ้ำซ้อน จะเรียกเป็นองค์นะคะ ส่วนพระสงฆ์ค่อยเป็นรูป ต่อไปเรือค่ะ เรือ เรืออันนี้เรียกเป็นอะไรเอ่ย เรียกเป็นลำนะคะ เรียกเป็นลำ เรือหนึ่งลำ เรือลำนั้น เรือลำนี้แบบนี้ ต่อไปพระจันทร์ค่ะ พระจันทร์เรียกเป็นอะไร กลมๆ เรียกเป็นดวงนะคะ ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์แบบเนี้ย ต่อไปแก้วน้ำนะคะ แก้วน้ำเรียกเป็นอะไรคะ แก้วน้ำเรียกเป็นใบนะคะ แก้วน้ำเรียกเป็นใบ อันต่อไปกระติกค่ะ กระติก กระติกมาคู่กับแก้วน้ำเลย เรียกเป็นใบเหมือนกันนะคะ หรืออาจจะเรียกเป็นลูกก็ได้ ต่อไปฟันค่ะ ฟัน ฟันที่อยู่ในปากของเราเนี่ยแหละ เรียกเป็นซี่นะคะ ซออี แล้วก็ไม้เอกแบบนี้นะคะ ฟันหนึ่งซี่ ฟันซี่นั้น ฟันซี่นี้ กล้วยหลายใบ กล้วยเขาเรียกเป็นใบใช่ไหม กล้วยหลายใบ ก็คืออยู่รวมกันค่ะ เรียกว่าอะไร เรียกว่า หวีใช่ไหมกล้วยหนึ่งหวี กล้วยหวีละเท่าไหร่จ๊ะอะไรอย่างนี้ ต่อไปกระจกเงา กระจกเงาคืออะไร คือกระจกจะมี2แบบนะคะ คือกระจกใสก็คือสามารถมองทะลุเห็นอีกฝั่งได้เหมือนกระจกทั่วๆไปกระจกหน้าต่างกระจกรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือสามารถมองทะลุหากันได้ แต่กระจกเงาคือสิ่งที่เราใช้ส่องหน้านั่นเองนะคะ ส่องไปแล้วเห็นเงาตัวเอง คือเห็นหน้าตัวเองกลับมาแบบนี้เขาเรียกกระจกเงา เรียกเป็นอะไรคะ เรียกเป็นบานนั่นเอง ต่อไป กระเบื้อง กระเบื้องลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ สี่เหลี่ยมเหมือนกระดาษเลย เพราะฉะนั้นเรียกเป็นอะไรคะ เรียกเป็นแผ่นนั่นเอง เรียกเป็นแผ่น ต่อไปดินสอ ถ้าเป็นปากกาเรียกด้ามค่ะ แต่ถ้าเป็นดินสอเรียก แท่งนะคะ ดินสอเรียกแท่งนะ ต่อไปเกวียน เกวียนเนี่ยทุกคนน่าจะสงสัย อาจจะเรียกเป็นคันไหมไม่ใช่ เกวียนเรียกเป็นเล่มนะคะ เกวียนเรียกเป็นเล่ม ส่วนช้อนคราวนี้ช้อนเรียกเป็นคันนะคะ คออะนอคันเนี่ยแหละเหมือนคันแล้วก็เกาเนี่ยแหละ ต่อไปจดหมายค่ะ จดหมายหรือแถลงการหรืออะไรสักอย่างนะคะ หนังสือไม่ใช่หนังสือที่เป็นเล่ม หนังสือที่เป็นแบบหนังสือทางราชการนะคะ เรียกเป็นฉบับนะคะ จดหมายเรียกเป็นฉบับนะ ต่อไปโต๊ะหรือเก้าอี้เรียกเป็นตัวนั่นเองค่ะ เรียกเป็นตัว โอเค ตามนี้นะคะ ครบเรียบร้อยแล้วในหน้านี้ในข้อที่ 1 ในหน้า 35 นั่นเอง ไว้กลับมาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไป อย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe รอไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย